โฮเฮานะครับเขาดาวสองพันยี่สิบสามของทางเรือนบ้านดงบังนะครับที่ได้จัดเพื่อระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษานะครับจัดขึ้นในวันนี้ปีนี้นะครับ อันลูกโป่งนั้นเอาใส่ขาแล้วอย่าไปใส่แขนเนี่ยนะครับเขาที่เหยียบมาหอดแม้มันจะเป็นการเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะอันใส่ขานะครับโอ้คุณหมดเวลาตัวแทนของทางเรือนบ้านดงบังอันตัวแทนของกันอันตัวแทนนะครับตัวแทนของทางเรือนบ้านดงบังคู่บอล เอ้ยจะค้นมาเลยบ่ อันยาแทนเขาพอจะลดด้วย จังสั้นบอกครับโอ้พอจะลดด้วยโอ้ยนะครับขอจะกบไปด้านพอเสกสรรแก้มชื่นหน่อยครับ ว่าที่ร่วมมันกิจกรรมนั้นมันชุมชนวัฒนาโอ้สุดยอดนะครับพอ
คุณครูอ้นถ้าผอลงต้องเอาคุณนายลงด้วย
ป้าดคุณนายพอบอกโอ้ขอเชิญนะครับอันคุณผู้นะครับอ่า
เอาคุณนายผอลงด้วย
เอาเชี่ยมาเกินบ่ อ๋อ ว่าจะไปอารักขาได้ยังไงตอนนั้น
นะครับขอบคุณท่านอาจารย์ลาวันอุ่นเสนีนะครับร่วมบริจาคสนับสนุนโรงเรียนวัดดงบังมาห้าร้อยบาทครับพี่น้องนะครับคุณครูลาวัน อุ่นเสนีนะครับแล้วก็ ท่านผู้ช่วยศรีนอน้อยเมืองโพนนะครับร่วมบริจาคมาหนึ่งร้อยบาทขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เสื้อนะครับเสื้อเสื้อแปดสิบปีนะครับปีที่แล้วขายสองร้อยห้าสิบนะครับติดโควิดขายไม่หมดวันนี้นะครับ ขายเท่าไหร่ท่าน คุณครูอ้น
อันจะรุ่นคันนี้เบากับซื้อสั่งมานั่นร้อยหกสิบบาท ตัวนี้ว่า ร้อยห้าสิบบาทขายขาดทุนไปเลยนะครับ
ลงทุนลงทุนร้อยหกสิบบาทขายร้อยห้าสิบกำไรล้วนๆเลย
วันปีใหม่นะครับก็ไม่ต้องมาต้องปักวัดนันทองนะครับของเรานะครับเพื่อจะมีเสื้อที่ระลึกใส่นะครับแต่สิบปีของทางเรียนวัดดงบังนะครับโอ้เสื้อสวยต้องบอกว่าเสื้อสวยมากนะครับอ่าเสื้อยี่ห้อของอ่า อ่าอีโก้สปอร์ตนะครับเป็นเสื้อที่เป็นเสื้อที่มือยี่ห้อนะครับเสื้ออีโก้สปอร์ตนะครับเสื้อคอโปโลนะครับอ่าตอนนี้มีไซส์ S ไซส์ M นะครับสวยมากครับสีฟ้านะครับสกรีนด้านหลังว่า แปดสิบ ปีครบรอบ แปดสิบ ปีของทางโรงเรียนบ้านดงบังนะครับเราซื้อเสื้อเปรียบเสมือนว่าเราได้ช่วยโรงเรียนนะครับอ่านะครับ รายได้นะครับในส่วนนี้ไม่ไปไหนนะครับเราจะสมทบนะครับทุนสร้างนะครับถนนคอนกรีตให้กับ ทางโรงเรียนบ้านดงบังของเรานะครับโอ้ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้สนับสนุนนะครับเพื่อ ตุ้มโฮมหมู่ฮองของเรา สองพันยี่สิบสาม นะครับเสื้อสีแดงแล้วก็เสื้อที่ระลึกนะครับครบรอบ แปดสิบ ปีโรงเรียนบ้านดงบังนะครับเสื้อสีฟ้านะครับแล้วก็ได้ สมทบยอดนะครับผ้าป่านะครับของทางเรียนบ้านดงบังนะครับแล้วก็ศิษย์เก่าทุกท่านเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้นำชุมชนผู้มีส่วนร่วมนะครับผู้มีจิตศรัทธาใจศรัทธานะครับต่อยอดทางต้นผ้าป่าที่ปักอยู่ด้านหน้ากองอำนวยการนะครับต้องขอกอบ พระคุณมาเป็นอย่างสูงมาที่นี้ด้วยนะครับขอกราบขอบคุณอย่างมากครับ
ขอบคุณเลยนะนะครับสำหรับพี่น้องเด้อสุขุสุขคนนะครับที่นำซ่องรุ่นนะครับเออมานะครับอย่างบักขาดสายนะครับโรงเรียนบรรณบังกับขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะเออผู้ที่โมทนาท่านไปแล้วนะครับ
ต้องถึงนะครับกีฬาชนิดต่อไปนะครับเป็นกีฬานะครับของพื้นบ้านนะครับแข่งกันนักพื้นเขาเลยนะเป็นกีฬา อ่าอยากเหยียบของโมไซค์กับพี่เขา เอาตั้งที่จะเหยียบของใครก็เหยียบไปนะครับแต่ว่าท่านเหลือลูกโป่งเป็นคนสุดท้ายท่านคือผู้ชนะอ่อนหลอนๆจังซี่ละ นะครับ ท่านจะเหยียบของ น้องเต้าที่เหยียบของน้องเต้าผมก็ไม่ได้ว่าได้แต่ว่าอันผู้เหลือสุดท้ายนะผมทีละแต่ต้องว่าผู้ใดได้หลุดโป่งคนเดียวคนสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าผู้นั้นแหละเป็นผู้ชนะ นะครับโอ้นำโดยท่านผู้บริการนะครับโรงเรียนเมืองบางนะครับท่านผู้บริการเด็กขันเทียมชื่อนะครับอันคุณครูเขามีคู่คนเลยนะคู่มันเป็นไงล่ะ อันโดนไม่จุดบอกเป็นยังไงก่อน อันผู้ถือไม้มีอภิสิทธิ์หลายกว่าโมแล้วจะให้ได้ถือด้วยมือเดียว โอ้ นะครับเสียสละให้ท่านพอไม่ไปอารักขาบอก คุณอยู่ว่าไงครับ โอ้ที่เป็นต้นแล้ว โอ้นะครับอ่าตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกท่านนะครับที่กลางสนามเลยนะครับนำโดยท่านผู้ในการเสกสรรเจียมชื่นนะครับอ่า โอ้นะครับท่านผู้ช่วยศินน้อยบนพูนนะครับผู้ใหญ่บ้านกระดงบนหมู่ที่เก้านะครับพ่อเหี่ยวกระโจงนะครับมาคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานนะครับแล้วก็เมเอาคุณไอ้ขึ้นแตกเนี่ยเอาไปเอาลูกโป่งไหนไม่เนี่ยถ้าเด็กแข่งยุแตกเราเนี่ย เฮ้ยจุดสามหินที่ไหนพูดเนี่ยเออสนามเรานะครับก็ไม่ได้ว่า
คุณครูอ้นคุณครูอ้น
ครับผม
อันพอลงหรือว่าผู้น้อยลงจากสองคนเนี่ยบ่
อ๋อแต่จะมาเนี่ยแหละแต่ที่ที่น้อยนะแท้ๆนะ
เสียได้ผมจักว่าไผขึ้นกันเลยก็พอนะ
โอ้คือเราก็มีแต่คนสวยๆงามๆนะครับปีนี้แต่ว่าไม่ <laughs> โอ้ยมาช่วยตัวเองพ่อพี่น้องเขาเป็นกันเนี่ยคู่บัตรน้องบัตรคู่บัตรน้องขี่ไล่ได้ปีนี้
แค่ว่าเดือน
ป้า
เมษามีนาเนี่ยนะจะคุณจัก
เออจังหวะนี่แหละอ่ะคู่เป็นอารมณ์เล่นเส้นขาจากสองลูกในกีฬาเรื่องดอกหลาไอ้นี่แหละเอ้ยดอกสาวหลากระโมงงามกระโมงเป็นเรื่องที่เจ้าเดือดงามกระโมงเอาเร็วๆรวมแข่งกันพอเร็วๆโอ้ยยอมเสร็จเนี่ยถอน มานะครับก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนะครับกติกามีอยู่ว่านะครับลูกโป่งของท่านรักษาไว้ให้ดีนะครับอ่า ลูกโป่งของเขานั้นเหยียบให้แตกไว้ ไว้นะครับผู้ใดเรือลูกโป่งเป็นคนไทยผู้นั้นแหละคือผู้ที่คือผู้ชนะสนองว่านะครับเออกรรมการเราไม่ใช่ใครนะครับกรรมการเราวันนี้นะครับเป็นพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมมาร่วมมาชมมาเชียร์นะครับให้กำลังใจนะครับแล้วก็มาร่วมสมทบทุนนะครับระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาของทางโรงเรียนบ้านดงบังนะครับมาอีกก็ได้นะครับเออสนใจนะครับลูกโป่งเรายังเหลือนะครับเออลูกโป่งเขายังเหลือเด้อพี่น้องเด้อนะครับโอ้ยอยากเรียนนะเป็นตาม้วนเนี่ยเป็นตาอ่ามีความสุขที่ห้านะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเออมารวมมาชมมาเชียร์มาร่วมแข่งกันโอ้ยขอเสียงผมให้ครูเปิ้ลหน่อยนะครับครูสวยที่สุดของทางเรือบ้านดงบังของเรา เออเชียร์เอาน้องเจ้าของนี่แหละผู้ใดไม่เชียร์ก็ได้ อ่า อ่านะครับในระหว่างแข่งขันนะครับเอ้ยบะมี่เป่านกหวีดบะมี่เหมือนเวลาผู้ใดเลยเราก็คนไทยผู้ใดก็ชนะนะครับอ่านะครับอาจารย์ดนตรีเราพร้อมได้เลยขอเสียงดนตรีครอในระหว่างการแข่งขันนะครับ อ่าโอ้ยเนาะเอา นะครับตอนนี้สรุปอยู่นะครับไม่หยุดสก่อนเนี่ยเอาเอาปากกระเป๋าไอ้แม่มันเครื่องมันเครื่อง มันสิของลงโต้จะของแตกกันไหม เอาบัดดีอ้าวปาด เอาขอในตัวแทนบ้านดงบังขอเสียงหน่อยเว้ยนำโดยท่านผอเสกสรรเจ้าช่วยแล้วก็คุณครู อติพรสกุลเดชนะครับคุณครูที่สวยที่สุดในโรงเรียนบ้านดงบังนะครับขอเสียงนะครับชุมชนนะครับบ้านดงบังหมู่ที่เก้าขอเสียงหน่อยอายุไม่สูงสูง ป้าดประพร้อมหน้าพร้อมตากันเนี่ยบ้านดงบังหมู่ที่ห้าขอเสียงหน่อยโอ้ยพิตะภูมิคักพิตะภูมิงามๆมาดิบ้านดงบังหมู่ที่สิบขอเสียงหน่อย เอามาด้วยกันนี่แหละว่าพี่น้องม้วนมาดิอาจารย์ได้ดีขอเสียงเพลงครับ เอามีว่ะ เอาไป เอาเยียบดีเยียบเขาก็เออเอาผู้ใดแตกเอาออกเด้อมาดิเอาดูช่วยกันนะครับเออเมย์เอาขึ้นไปก่อนโมเนี่ยพ่อเอว จะเฮ้ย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 จะเอาเฮ้ยเอาเอาเหมือนเราบอกแม่เอาเหมือนเขาก็มาเต้นมาดิ เอาเป็นว่าใจบอกอ่า
ครับก็ขอต้อนรับนะครับท่าน
อันเดี๋ยวไปเหยียบของมูเด้อออกก่อนก่อน
รองตะไนนะครับและท่านสทสวัยโดยิ่งนะครับ
อ่า ขออนุญาตเชียร์ฟอร์นิดนึงนะพ่อเนาะเอ้ยนะ ขออนุญาตเชียร์ฟอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เอาฟังไม่ได้เป็นอย่างเดียวเฮ้ยเนาะ นะครับอาจจะเพิ่งจะเพิ่งเนื้อตอนนี้นะครับเราเหลือผู้ร่วมแข่งขันนะครับทั้งหมดสี่ท่านป้าที่แจกไว้เนี่ย
คุณเปิ้ลคุณเปิ้ลผมให้คุณเปิ้ลผมไปเยี่ยมพอ
ป้า จังหวะนี่ล่ะอันผู้เป็นไปเหยียบพ่อหอบอก
คิดยังไงกับพอเนี่ย
อัน ชุลคนเหมือนอันนี้หรือตัว ตั้งไปเหยียบมูอยู่นะ เข้ากับเบิร์กท่านนะ เอาไม่เป็นอย่างครับเหลือสี่ท่านในตอนนี้นะครับอ่าอ่านะครับเราจะมาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับอ่าขอเสียงดนตรีมาครับเชื่อเอา
ขอต้อนรับนะครับท่านสทกรมศิลป์นะ แก้วนานะครับลืมนามสกุลเหมือน
อ่าขอเสียงดนตรีรอบต่อไปเลยก็แล้วกันหาผู้ชนะในเกมนี้นะครับเชื่อไป เชื่อเฮ้ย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 เอาเอาผู้ใดที่รอดอันนี้ทีมสามประดิษฐ์นะ เอาเพื่อของจะของอยู่เอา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 เยี่ยมเยี่ยม ป๋าใช้สองยิงสองเมตรตอนนี้ อันนี้ไหนก็หูเนี่ยแต่ว่าเช่น อันลงเนี้ยเราตักเอาไปอยู่เนี่ย นะครับอ้าวเหลือสามแล้วเหลือสามแล้วมาดิเอาเอาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลมาดิเอาแค่แล้วอันนี้แขนออกมาแต่ว่าเจ้าเบิดแล้วเจ้าเบิดแล้ว เจ้าเบิดแล้วมาแล้วก็หลุดไปอยู่ของแล้วเหลือสองคนมาดิเอามาดิขอคุณเปิดคุณเปิดอ่า ขอเสียงพระครูโรงเรียนวัดดังหน่อย อาสองคนครับอาสอง เอาก็พอเป็นยังไงก่อน โอ้ย โอ้ย พอว่าแต่ชื่อกินแล้วแต่มาอันเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวอัน เปลี่ยนตัวมาแต่มา อ่านะครับ เอาผู้ใดรอบเป็นตัวก็พอแล้วเลยเนาะเราต้องหาผู้ชนะเด้บอชนะเข้าพอแล้วเด้เอาผู้เดียวเด้ผู้ชนะนั่น อันชีวิตที่หนึ่งสองคนบ่ได้เด้ต้องเอาผู้เดียวเด้ เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวเพื่อหาผู้ชนะเอา เอาใส่ไปเลยคุณพ่อใส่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 สวัสดิ์ป้าส่งป้าเอ้ยบ่หน่อยนะส่งท่านคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของเรียนเมืองท่านผู้ช่วยที่นอนด้วยเมืองเพชรนะครับประจัดป้า เป็นซอยประดับโมดีเก่ามาแข่งกันเลยนะครับรอบชิงชนะเลิศระหว่างนะครับ ท่านเริ่มจำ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 เอากีฬาเศร้ามาพี่กับประกาศเองนี่แหละ นะครับระหว่างนะครับครูเรียนบ้านบังนะครับคุณครูอธิพรสกุลเดชนะครับ ชิงชนะเลิศนะครับท่านผู้ช่วยที่นอนน้อยบังบุญผู้ช่วยบ้านบังหมู่ที่เก้าขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ อัดเสียงอื่นมาอัดเสียงเพลงมานั่นแหละพ่อโอ้ยเนาะเออ อัดขอเสียงเพลงเนี่ย เอา โอ้ยเนาะเนาะเออพอเป็นสาวงามแดงกับอะไรเนาะ
หลายนาทีพวก
เอามาดิ อาจจะต่อไปเหยียบกันอันฟอนเกี่ยวกันมาสักวันเอาก้อนตะก้อนไว้เอาเอาเหยียบ เอา ป้าดผู้จบก็เห็นแล้วขั้นแล้วนี่สงสัยผู้กำกับอันอันยากดวงอยากเรียกเฝ้าเขียนบทเฝ้าเขียนจบมานะ <laughs> อ่านะครับผู้ชนะเลิศในเกมนี้นะครับก็คือ บ้านดังหมู่ที่เก้านะครับขอจับตัวมือหน่อยนะครับเออนะครับจากที่หลักกีฬานะครับบอลวีดอกเออนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับมีน้ำใจนักกีฬานะครับเราแข่งขันวันนี้นะครับเพื่อระดมทรัพยากรนะครับเพื่อสร้างถนนคอนกรีตนะครับให้กับทางเรียนวัดบางของเราในปีนี้นะครับ
ครับก็ขอ ต้อนรับทางท่าน รองดนัยอีกครั้งนะครับ ท่านสทสวัยนะครับและก็ท่านสทกรมศิลป์นะครับอ่าอีกจังหน่อยไปกินข้าวปุ้นนะลุงนะ อ๋อกระตังกาแฟครับอันนี้ก็คือทีมงานของเทศบาลแพทย์เฮานะครับแล้วผลจะว่าสนับสนุนโรงเรียนประตูบางเฮานะครับสำหรับเกมต่อไปคืออะไรท่านอ้น ฟุตบอลพร้อมหรือยังแม่บ้านถ้าพร้อมแล้วสิบเอ็ดคนลงสนามเลยครับ
นะครับ อ่านะครับกีฬาพื้นบ้านนะครับของเรานั้นจะมีต่อไปแล้วนะครับสำหรับนะครับชนิดต่อไปนั้นจะเป็นกีฬาสากลนะครับรวมตัวได้เลยนะครับระหว่างพ่อบ้านนะครับปะทะแม่บ้านนะครับแมตช์นี้นะครับคนในรองผ่านไปเลยนะครับเป็นศึกล้างตาตั้งแต่กีฬาสีครั้งที่แล้วนะครับรู้สึกว่าตอนนั้นโอ้แม่บ้านสับใจยังนักหนาเลยนะครับพ่อบ้านยิงยิงไปประมาณสามประตูต่อหนึ่งนะครับ แม่บ้านว่ายอมได้ต้องมีแมตช์ล้างตานะครับวันนี้ทางโรงเรียนบ้านหนองบางของเรานะครับได้จัดแมตช์ล้างตานะครับให้แล้วนะครับนะระหว่างพ่อบ้านนะครับปะทะแม่บ้านนะครับส่งตัวแทนลงร่วมแข่งขันได้เลยนะครับนะครับพ่อบ้านสิบเอ็ดท่านนะครับแล้วก็แม่บ้านสิบเอ็ดท่านนะครับนำโดยไกลนะครับแจ้งที่กองอำนวยการได้เลยนะครับนะครับเป็นกีฬาสากลนะครับฟุตบอลนะครับพ่อบ้านปะทะแม่บ้านเด้อนะครับเอาลูกซอยกันมาดิส่วนกติกานะครับจะแจ้งในลำดับต่อไปนะครับตอนนี้ขอให้รวมตัวนักกีฬาของแต่ละ